Chat to Earn แจก NFT ฟรี สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ Cryptotalk ครับ ผม zacknowbody กับผมเจอกันทุกวัน 8 โมงเช้าตามเวลาประเทศไทยครับ รายงานจากแอดิเลดเซาท์ออสเตรเลียครับต้อนรับทุกคนครับที่ตามข่าวสาร Cryptocurrency ฮะ การลงทุนเทคโนโลยีต่างๆนะฮะ รวมถึงคนที่ติดตาม CKB Studio ด้วยนะฮะ ยังไงก็กดไลค์กดแชร์ส่งต่อคลิปนี้ให้เพื่อนๆด้วย แล้วก็สามารถติดตามนะทุกคอนเทนต์จากช่องนี้ได้ฮะโดยการกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เรามาพูดคุยกันหน่อยฮะเรื่องราวของNFT นะเรื่องราวของ AI กันหน่อยฮะ Block GPT ฮะเปิดตัวระบบ Chat to Earn ฮะแจก NFT ฟรีนะแก่ผู้ใช้ที่ช่วยเทรน AI ให้ฉลาดขึ้นนะฮะแปลว่า AI ตัวนี้ต้องมีการเทรนด้วยนะฮะจากคนทั่วไปนะฮะไม่ใช่แค่ทีมงานแล้วดูแล้วนะ 11 พฤษภาคมที่ผ่านมาฮะ Block GPT ฮะบริษัท Web3 Startup ที่มีเป้าหมายสร้างระบบปัญญาประดิษฐ์ครับสไตล์ ChatGPT บนบล็อกเชนฮะระบุว่าทางบริษัทเนี่ยจะสร้าง AI Chatbot แบบ Decentralized ครับที่กำกับดูแลด้วยโทเค็นนะก็เป็นโทเค็น Govern Chatbot นะฮะซึ่งแชทบอทดังกล่าวจะมีฟังก์ชันคล้ายกับ ChatGPT ของ OpenAI นะครับการเปิดตัวโมเดล AI มาพร้อมกับการเปิดตัวโทเค็น2รายการครับได้แก่เหรียญ Governance Token ที่เรียกว่า BGPT แล้วก็เหรียญมีมที่มีชื่อว่า AIBGPT นะฮะโดยมีรายงานว่าเหรียญทั้งสองนี้เนี่ยถูกสร้างขึ้นบน PancakeSwap นะครับซึ่งเป็นเว็บเทรดแบบ Decentralized บนเครือข่าย BNB Chain นะฮะทั้งนี้เนี่ยทางบริษัท BlockGPT นะยังได้เสนอระบบรางวัลผ่านการประกาศเปิดตัวฟีเจอร์นะฮะ Chat to Earn นะฮะควบคู่ไปกับโทเค็นทั้ง2เหรียญนะฮะโดยตามข่าวประชาสัมพันธ์นะฟีเจอร์นี้จะช่วยให้ผู้ใช้เนี่ยสามารถรับ NFT แล้วก็รางวัลสำหรับการมีส่วนร่วมใน session การแชทด้วยโมเดล AI นะครับเอกสาร White Paper ฮะที่เผยแพร่บนเว็บไซต์ของ BlockGPT ระบุว่าบริษัทกำลังใช้โมเดล Generative Pre-trained Transformers นะครับเป็นมากกว่า 6 เวอร์ชันนะฮะบนแพลตฟอร์มนะฮะแล้วก็โมเดลเหล่านั้นเนี่ยก็ได้รับการฝึกอบรมโดยใช้ชุดข้อมูลที่มีการจดทะเบียนอย่างถูกต้องนะครับอย่างไรก็ตามครับเอกสาร White Paper เนี่ยไม่ได้ให้ข้อมูลใดๆเกี่ยวกับขนาดของคลังข้อมูลครับจำนวนพารามิเตอร์ที่ใช้ในการฝึกโมเดลฮะหรือรายละเอียดอื่นๆนะฮะที่เกี่ยวข้องกับข้อกำหนดทางเทคนิคของ AI นะฮะแต่ทาง BlockGPT อ้างว่า AI ได้ดังกล่าวเนี่ยได้รับการออกแบบมาโดยเฉพาะนะฮะเพื่อตอบคำถามที่เกี่ยวข้องกับบล็อกเชนนะครับ BlockGPT ได้รับการฝึกอบรมโดยใช้ชุดข้อมูลขนาดใหญ่ทรัพยากรและเอกสารการวิจัยที่เกี่ยวข้องกับบล็อกเชนด้วยเหตุนี้เนี่ย BlockGPT จึงสามารถเข้าใจและก็ตอบคำถามที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีบล็อกเชนได้อย่างหลากหลายนะครับเอกสารยังระบุนะครับว่าโมเดล BlockGPT เนี่ยจะช่วยให้นักพัฒนาสามารถเปิดใช้งานการอนุมาน AI บนเครือข่ายผ่าน AI Inference Engine นะฮะที่สำคัญนะฮะแล้วก็จะใช้ Engine Synapse นะฮะเพื่อให้สามารถจัดหา framework ที่น่าเชื่อถือสำหรับการสร้าง DApps แล้วก็ Smart Contracts นะฮะการเปิดตัว BlockGPT เกิดขึ้นท่ามกลางกระแสเหรียญมีมฮะแล้วก็การแข่งขันระหว่าง ChatGPT ของ OpenAI Bard ของ Google แล้วก็แชทบอทอื่นๆอีกมากมายนะครับก็ช่วงนี้เป็นกระแสค่อนข้างรุนแรงฮะเกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนา AI ต่างๆของแต่ละค่ายนะฮะเรายังไม่รู้ฮะว่า AI ตัวไหนจะเป็นตัวที่เจ๋งที่สุดแต่ว่า คนที่ได้ประโยชน์ก็จะเป็นผู้กลุ่มผู้ใช้นี่แหละแต่เราก็ยังไม่รู้ถึงอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะในการพัฒนา AI ของแต่ละค่ายด้วยนะเพราะ เมื่อคอมพิวเตอร์เริ่มฉลาดกว่ามนุษย์นะฮะหลายๆอย่างเราคาดไม่ถึงจริงๆนะครับยังไงก็ต้องจับตาดูกันไปแล้วก็นะไปทดลองใช้กันดูฮะตัวไหนเจ๋งตัวไหนดีก็มาบอกต่อหน่อยละกันนะคอมเมนต์กันเข้ามานะครับผม ก็หวังว่าคลิปนี้ จะเป็นประโยชน์กับคุณนะฮะยังไงก็ช่วย support ช่องนี้เป็นทางการด้วยนะให้เราได้ทำงานกันต่อไปฮะไม่ว่าจะเป็นการกดปุ่มจอยหรือโอนมาเป็นครั้งคราวโดยการโอนเป็น USDT BUSD ก็ได้ครับแค่เลื่อนใต้คลิปนี้ Copy wallet address ที่ให้ไว้แล้วโอนได้เลยนะฮะวันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ